ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้า Facebook ของเรานะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Facebook ของเราก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนนะครับแล้ว search คำว่า km-social นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือก็สแกน QR Code หน้าคลิปได้เลยเนาะอ่านเข้าเว็บไซต์เลยก็แล้วกันเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่ไปอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับและสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กลับมาให้ยุ่งยากครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมจะมาใช้ด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เราหาหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยนะครับก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการที่2ก็แล้วกันเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้ครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลย แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำและสูงด้านล่างนี้ตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถตรวจสอบกันตรงนี้ได้เลยก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเมื่อเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่คุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับก็สามารถตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลย ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมี3ช่องทางในการชำระได้เนาะก็จะมีพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรื่องผิดพลาดเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยเลยนะครับ ต่อมานะครับเรากดไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้ทุกคนทำอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ติดต่อแล้วครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเหลือใส่เลขออเดอร์ของคุณถ้าที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถ add ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งตัวด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะตอนนี้ก็มีอยู่แค่15คนเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยกันเนาะ หลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่เนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับ เพื่อทำการไม่คลิปยาวเนาะ หลังจากที่รอไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันได้นี้ได้เลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ ให้เราส่งลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับ คุณก็จะได้ดาคอมมิชชั่น100%แต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการให้เยอะได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ